เด้อเพื่อนๆมาย่างเล่นออกกำลังกายอยู่ทะเลกับยายแอ็ดเด้อจ้า มื้อนี้แดดครึ้มจ้ะ อู้นตะเว็นอยู่บ่สอด แดดครึ้มๆจ้ะเพื่อนๆเลย แอดบ่รู้จักสิไปไสมื้อนี้ แดดมันครึ้มจ้ะ แดดมันครึ้มก็เลยแบบมาย่างเล่นซื่อๆนี่แหละ ย่างเล่นทะเลจ้า มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดชอบทะเลมาเด้อจ้า พวกอิสลาม มีพวกอิสลามได้กำลังย่างเป็นกลุ่มเนาะคือพวกอิสลามจ้ะ ออกกำลังกายกับยายแอ็ดเด้อจ้านกมันดีใจ นกมันดีใจ นกมันดีใจจ้ะเพื่อนๆมาย่างเล่นกับยายแอ็ดจ้ะ แม่พาย่างออกกำลังกายจ้ะ ลมมันเย็นมื้อนี้ ออก ออกกำลังกายสบายสบายจ้ะ ลมมันเย็น ลมมันเย็นเนาะเพื่อนๆเนาะ เอ๊ะก็บ่มีเขาบ่เข้าป่าก็มาทะเล บ่มาทะเลก็เข้าป่านั่นแหละเพื่อนๆจ๋า สองอย่าง สองอย่างจ้ะ ให้ยายไปไสก็ซั่น ไปไสไกลบ่ได้จ้ะ ตอนนี้ พ่อใหญ่เพิ่นบ่ค่อยสบาย เฮ้ยเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะ ขับรถลืมแหน่ขับแหน่ เพื่อนๆบ่ยายแอ็ดขับรถบ่เป็น ก็เลยแบบว่า ไปไสไกลบ่ได้จ้ะ ไปไสอะ ไกลไกล กับเขาวมันก็ ไปบ่ได้จ้ะ ก็อยู่เท่านี้ล่ะเพื่อนๆจ๋า คือเก่าของยายแอดนั่นล่ะ มาเบิ่งเม็ดคะน้าจ้ะ อาจจะเอาไปให้พี่สาว ปลูกแบบ อันนี้ซื่อๆล่ะเพื่อนๆบ่ได้ว่า สิมาปลูกอิหยังเก่งจังนะ ปลูกเล่นๆ บ้านเฮาโควิดหลายเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ระวังกันเด้อเพื่อนๆจ๋า พู้นน้ำกำลังมา โอ้น้ำกำลังมาเพื่อนๆ น้ำกำลังมา มันสิแก่บ่เนาะหม้องนี้เนาะ เดี๋ยวสิลงไปทางพู้น ออกไปทางพู้นดีกว่าเนาะเพื่อนๆ ไปจับทางพู้นลงทางพี้ เออ พอดี พู้นเขาจูงมา อ๋อ น้ำ น้ำไปบ่ไกลมื้อนี้จ้ะ เดี๋ยวสิลงไปอยู่บ่ อย่าบ่ลงเด้อ คะน้ากัน เบิ่งเม็ดคะน้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่งจ้ะ มันก็ สิเป็นลักษณะนี้ล่ะ พู้นตะเว็น มื้อนี้ หกโมงแล้วเด้อเดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ พอดีมันสิฝนสิตกแกก็เลย มาก่อนจ้ะ เบิ่งคะน้าทะเลจ้ะ บ่ทันแก่จ้ะ เม็ดมันจ้ะ มาเบิ่งเม็ดมันจ้ะมาเบิ่ง มาเบิ่งเม็ดมันเด้อ บ่ทันแก่จ้ะเพื่อนๆ เบิ่ง เบิ่งเม็ดมัน บ่ทันแก่เด้อ มันน่ะมันมันตายบ่เนี่ย นะ นี่ เม็ดคะน้าทะเลจ้ะบ่ทันได้แก่จ้ะ อยู่ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆนี่ เห็นบ่ นี่ ประมาณนี้ นี่ เห็นบ่มันอยู่ประมาณนี้บ่ทันได้แก่จ้ะเพื่อนๆจ๋า พู้นหิน ข้อยมักหินหม้องนี้งามดี ทะเล ตะเว็น มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้เห็นเห็นตะเว็นกลางคืนดอกจ้ะ มันฝนสิตกแกบ่ บ่ บ่มาย่างจ้ะเนี่ย เม็ดคะน้าทะเล มันก็สิเริ่มแก่แล้ว สิให้มันแก่พร้อมกันก่อนเนาะ นี่เพื่อนๆนี่มันเหลืองๆเนี่ย ปลูกได้จะประมาณจักกอสองกอมันก็เป็นเป็น พันธุ์เป็นเบี้ยมัน บ่ต้องเอาหลาย เห็นบ่เพื่อนๆนี่กำลังสิเริ่มแก่แล้วเดะนี่ กอนี่เหลืองแล้ว กอนี่เหลืองแล้วจ้ะ เนี่ย กอนี่เหลืองแล้วเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่ กอนี่เหลืองแล้วจ้ะ บางกอมันก็ แต่ว่าถ้าฝนตกมันก็สิชุ่มชื้นกว่านี้นะอันนี้ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่งจ้ะ ฝนบ่ตกอาทิตย์หนึ่งก็เลยเป็นจั่งซี้จ้ะเพื่อนๆพู้น ไปเบิ่งเด้อต้นนั้น ไอ้แอสิพาไปเบิ่งต้น ต้นอันนี้งามงามเพื่อนๆนี่ ไอ้สิพามาเบิ่งต้นนี้ อ๋อต้นนี้มันคือเหลืองล่ะ นี่ เหลืองแล้วบ่มันเหลืองซื่อๆจ้ะ บ่ทันได้แก่จ้ะปลูกก็ปลูกบ่เกิด ก็ให้มันเหลืองคักกว่านี้ ให้มันเหลืองคักกว่านี้เนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้ามันเหลืองน้อยๆมันก็สิบ่ขึ้นเดะ ข้อยบ่ลงดอกจ้ะเพื่อนๆน้ำกำลังมา อู้น้ำกำลังมาจ้ะ น้ำทะเลเนาะ เอาหยังกับมันเนาะมันธรรมชาติเนาะ เราก็ต้องระวังเองเนาะ อย่าแอดแล่นบ่ทันเด้อ ถ้ามันมาเร็ว อ๋อหอยก็มี หอยก็มีหอยหลายๆเพื่อนๆหอยเขาเอิ้นหอยอิหยังดอก หอยเด้อบ่แม่นทากหอยจ้ะ หอย หอยแบบนี้ หอยจ้ะ ทากก็อีกอย่างหนึ่งโอ้ยยายแอดย้านคักๆเด้อทากถ้าฝนตกนี่ยายแอดสิบ่ไปไส แอดย้านทากจ้ะ ย้านแรงแรง พามาเบิ่งทะเลจ้ะ พามาเบิ่งอั่น เม็ด เม็ดคะน้าทะเลจ้ะเพื่อนๆ พามาเบิ่งเม็ดคะน้าทะเล บ่ทันแก่จ้ะ เห็นบ่เพื่อนๆมันบ่ทันแก่ อ๋อมันแก่ พู้นน่ะน้ำ น้ำ น้ำกำลังมาจ้ะ เพื่อนๆจ๋าน้ำกำลังมา พู้น น้ำกำลังสิแล่นมาล่ะ พู้น อย่าฟ้าวว่ายายแอดเด้อยายแอดไลฟ์สดบ่เป็นจ้ะ ยายแอดก็เลยมาถ่ายนี่ ถ้าถ่ายน้อยน้อยนาทีมันก็ มันก็บ่ได้หยังอะเพื่อนๆ สิบนาทีขึ้นไปกำลังพอดีสิบนาทีสิบห้านาทีเนาะเพื่อนๆเนาะ ดีก็ไปไลฟ์สดแหมไลฟ์สดหลายๆชั่วโมงก็บ่มีเวลาไปเบิ่งเพื่อนๆ สิบนาทียี่สิบนาทีก็ถ่ายโลดเพื่อนๆถ้าไลฟ์สดมันหลายชั่วโมงมันก็บ่ได้เบิ่งเพื่อนๆให้กันอย่างเบิ่งก็แค่สิบนาทีเนาะ ถ้าเบิ่งหลายกว่านั้นเราก็บ่มีเวลาเนาะเพื่อนๆจ้าสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ยพอเบิ่งให้ได้อยู่จ้า สามสิบนาที ชั่วโมงหนึ่งเนี่ยกำลังพอดีเด้อเพื่อนๆไลฟ์สด <laughs> ไลฟ์ดูๆเอาเพื่อนๆ ชั่วโมงหนึ่งกำลังพอดีแอดว่าเนาะ หลายๆมันก็ มันก็เบิ่งเราเปิดทิ้งไว้โทรศัพท์ อันนี้ก็ ดับไปซื่อๆนี่เพื่อนๆโทรศัพท์ก็ได้ โทรศัพท์ยายแอดนี่ดับอยู่นี่เม็ดขนาดทะเลงามบ่เพื่อนๆงามเนาะเม็ดขนาดนี้ แอดก็มีเท่านี้แหล้วบ่เข้าป่าก็มาทะเล บ่มาทะเลก็เข้าป่าบ่เข้าป่าก็ไปวัด เนาะ เพราะว่ายายแอดเฮ็ดงานก็บ่บ่ค่อยมีเวลานะเพื่อนๆมันบ่ค่อยมีเวลาก็ ก็อยู่กันแค่นี้เนาะเพื่อนๆเนาะอย่าว่ายายแอดเด้อ แล้วก็สิบ่รู้จักสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่า มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งยายแอดก็เอาคลิปลงมื้อละคลิปเนาะ อย่างน้อยๆก็มื้อละคลิปจ้ะ อืมก็ เอ้า ช่วงนี้ออกมาข้างนอกได้เนาะเอ่ออีกสิ้นเดือนหน้าก็ คือสิกินข้าวตลอดล่ะบัดเทื่อนี้ กินแต่ข้าวมันก็อ้วนตั่วเพื่อนๆ นั่นทะเล หกโมงแลงจ้ะมื้อนี้ยายแอดมายืนนี่อันนี้หกโมงแลงเด้อเพราะว่ามื้อนี้บ่มีแดดจ้ะครึ้มๆสองมื้อละเมื่อวานกับมื้อนี้จ้ะ เมื่อวานบ่ครึ้มเท่านี้มื้อนี้ครึ้มจ้ะบ่รู้มันสิตกยามใดเนาะฝนเนาะ ตกมาก็ดีอากาศสิได้เย็นๆจ้ะเพื่อนๆ อากาศร้อนสามสี่ห้าอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ อาทิตย์ทั้งอาทิตย์เลยอาทิตย์ที่แล้วแดดร้อนจนสิเป็นลมแหมเพื่อนๆร้อนแรงแรง หมดคำเว้าเลย ว่าอังกฤษร้อนแรงขนาดนี้ เนาะเพื่อนๆ ร้อนอีหลี ร้อนอีหลีจ้ะเพื่อนๆ ก็ เบิ่ง ยายเข้าไปเบิ่งเพื่อนๆอยู่จ้า นาทีหนึ่งครึ่งนาทีชั่วโมงหนึ่ง ครึ่งชั่วโมง เบิ่งอยู่จ้ะ ชั่วโมงหนึ่งกำลังพอดีเนาะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าถ้าเกินนั้นเขาก็ว่า บ่หมดคำเว้าเนาะจักสิ ว่าจั่งใดเนาะเพื่อนๆ พวกนักท่องเที่ยวก็มีอยู่เดะมาจากจังหวัดอื่นเขาก็มาเที่ยวประเทศไอ้เที่ยวไอ้จังหวัดยายแอดจั่งซี้แหม ก็หลายอยู่เดะเพื่อนๆหลายอยู่ จ้ะหลายอยู่ ค่ะเม็ดคะน้าทะเลจ้ะ เบิ่งใกล้ๆเด้อเพื่อนๆบ่ทันได้เห็น เพื่อนๆคนใดบ่ทันเห็นก็มาเบิ่งใกล้ๆอันนี้คือเม็ดคะน้าทะเลจ้ะ เนี่ย สองเดือนที่แล้วยายก็มาเก็บใบมันกินเก็บดอกมันกินจ้ะอันนี้มันเป็นเม็ดละค่ะเขาเป็นเม็ดละค่ะ อันนี้เขาเริ่มเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วสิสุกแล้วจ้ะยายก็เลยมา ค่ะประเดี๋ยวเขาก็ ประเดี๋ยวเขาก็อันนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็แก่ละจ้ะ แก่แล้วก็กลายมาเป็นเมล็ดพันธุ์ เนาะ นั่นยายเป็นลมแล้วเด้เอ้ยเป็นหวัดแล้วเด้บัดนี้ มายืนแบบอันลมเย็นๆก็เป็นหวัดเด้อเพื่อนๆแต่บ่แม่นโควิดเด้อจ้ะ บ่ได้เป็นโควิดเด้อยายแอดฉีดเข็มที่สองผ่านไปสี่เดือนแล้วเด้อเพื่อนๆเข็มที่สองยายแอดขะผ่านไปสี่เดือนแล้วเด้ เพื่อนๆได้ฉีดจักเข็มยัง เข็มที่สองยายแอดผ่านไปแล้วเด้อ บ่รู้ว่าสิได้ฉีดเข็มที่สามขออย่าให้มันมีเด้อเข็มที่สามขอให้มันไปเด้อแล้วไปแล้วไปรับเด้อโควิดจ๋า บ่ขอต้อนรับคุณเด้อค่ะโควิด เนาะเป็นตาย้านเนาะเพื่อนๆเนาะ เบิ่งบ้านเราเนี่ยเป็นหยัง บ้านหนึ่งอยู่ห้าคนก็ตายทั้งห้าคนอยู่สิบคนก็ตายทั้งสิบคนแล้วว่าข้อยว่าเพราะมันติดกันไปเนาะโรคนี่มันติดมันติดกันเนาะคือจั่งเรา ไข้หวัดแต่ก่อนล่ะไข้หวัดก็ว่าเออคนนี้เป็นคนนี้หายคนนี้เป็นคนนี้หายเนาะมันก็เป็นต่อกันแล้วก็หายไปอันนี้มันบ่แม่นหายมันหายจากโลกนี้ไปเลยเด้เพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อเพื่อนๆบ๊ายบาย